ทุกคนครับอาชีพที่นว่านจะพามารู้จักวันนี้บอกไว้นะครับเออไม่ใช่ดีเจครับแต่เป็นอาชีพที่ถ้าคุณเจออุบัติเหตุถ้ารถคุณมีปัญหาจะต้องนึกถึงอาชีพนี้ครับจะเป็นอาชีพอะไรตามนว่านมาเลยครับ ทุกคนครับและตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของอู่แล้วครับสวัสดีครับบอล
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับอู่ซ่อมรถอู่ซ่อมรถอู่ซ่อมรถ เขาไม่รับมุกเฮ้ ไม่ใช่ทุกคนตอนนี้เราอยู่กับอู่ซ่อมสีรถครับและเจ้าของอู่คือคุณบอลครับผมเดี๋ยวให้คุณบอลเล่าดีกว่าว่าอู่เนี่ยมี service อะไรบ้างครับ
อู่ของเราก็รับซ่อมสีตัวถังฮะรับเคลมประกันของทุกบริษัทประกันภัยเลยนะฮะยังมีพวกเช็คช่วงล่างเครื่องยนต์ได้ด้วย
หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วคุณบอลเนี่ยเขามาจากสายเคลมประกันด้วยนะเขาโตมาจากธุรกิจนั้นเขาจึงเอาความเข้าใจตรงนั้นเนี่ยมาทำเป็นอู่ของการเคลมประกันให้กับลูกค้าอ่าเดี๋ยว detail เราไปคุยกันในเบรกหน้าเบรกนี้เดี๋ยวให้เล่าดีกว่าว่าปัจจุบันเนี่ยธุรกิจเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับผม
ช่วงนี้หลังโควิดมานี่ดีขึ้นเยอะเลยครับผม
ครับ
ลูกค้าเข้ามาต่อเนื่องครับผมโอเค
คนที่จะเป็นลูกค้าของบอลเนี่ยมีใครบ้าง
คนที่ใช้รถเลยครับ
ทุกคนที่ใช้รถ
ทุกคนที่ใช้รถเลยครับถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องรถคิดถึงเราได้เลย
อ่า
เราพร้อมดูแลครับผม
โดยเฉพาะตัวถังเรื่องโดยเฉพาะสีถูกไหม
ใช่ฮะสีตัวถังการเคลมประกันการเกิดเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราสามารถให้คำปรึกษาได้เลยสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยฮะ
ใช่ครับผมอย่างที่ในบ้านเกริ่นไปต้นคลิปคือเป็นหนึ่งอาชีพที่สำหรับคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุแล้วจะนึกถึงอาชีพนี้เลยครับดูแลตัวถังดูแลสีรถครับผมเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยเราไปนั่งคุยกันดีๆดีกว่าว่าอ่าธุรกิจเนี่ยเป็นอะไรยังไงมี detail ที่น่าสนใจยังไงบ้างตามมาครับ อย่างชิ้นนี้ครับคืออันนี้คือ
อันนี้กันชนหน้าครับ
เป็นของรถรุ่นไหนยังไงครับ
ของ Benz ครับผม
รถเบนซ์ก็มาใช้บริการที่อู่นี้นะครับผมแล้วเขาไปโดนอะไรมาครับอย่างนี้
เอ่อคันนี้ไปชนรถกระบะมาฮะ
อื
แล้วก็ด้านขวาหายไปทั้งแถบเลยฮะ
ม โอ้โหอันนี้คือ
ก็เลยต้องเปลี่ยนกันชนหน้าใหม่
เป็นกันชนหน้าใหม่
อันนี้อันนี้ใหม่เลยฮะ
อ่า
แล้วก็ถอดมาพ่นทั้งชิ้น
ปกติในการมาใช้บริการที่นี่ใช้เวลานานนะครับสำหรับการทำอ่ะสมมติว่าถ้าชิ้นนี้ชิ้นเดียวอย่างนี้
ชิ้นนี้ชิ้นเดียวผมใช้เวลาทำประมาณ สี่ถึงห้า วันฮะเนื่องจากว่ามันเป็นรถยุโรปและรถหรู
ครับ
เราต้องละเอียดกับมันมากหน่อย
ครับผม
ครับผม
ฉะนั้น detail ในการทำงานเนี่ยก็จะต้องแบบมีช่างที่มีความเข้าใจในในชิ้นส่วนอะไรชิ้นส่วนรถหลากหลายยี่ห้อ
ครับผม
อ่าโอเคครับผม ทุกคนครับเบรกแรกเนี่ยเราไปเดินดูจนรู้แล้วว่าธุรกิจเขาเนี่ยคือทำสีรถแน่นอนคำถามสำคัญที่ทุกคนต้องอยากรู้ก็คือแล้วธุรกิจของเราเนี่ยแตกต่างจากอู่ทำสีที่อื่นยังไงบ้างครับ
แตกต่างสิ่งแรกเลยก็คือเรื่องการดูแลครับเราจะดูแลลูกค้าตั้งแต่ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
เราให้คำปรึกษาได้เลยแจ้งเคลมประกันเราก็ให้คำเราก็สามารถให้คำปรึกษาได้ด้วย
ครับ ครับ
เพราะว่าพื้นฐานเนี่ยผมเริ่มต้นจากพนักงานเคลมฮะ
อ่า
ก่อนจะมาทำอู่ที่นี่
เคลมอะไรครับเอาดีๆเคลมอะไรเคลมประกันครับ
เคลมประกันครับผม เคลมประกันรถยนต์เนี่ยฮะ
หายใจนะครับคุณต้องตรงตบมุกใจหายครับ
ใจหายครับผม
ก็เลยรู้ว่าคนที่กำลังลำบากเจออุบัติเหตุจะต้องเจอกับอะไรถูกไหมครับผมอ่าฉะนั้นงานบริการงาน
ใช่ถูกต้องครับ
service เนี่ยก็จะเป็นจุดเด่นของดีๆถูกไหมครับผม
ใช่ครับผม
ผมให้บอลยกตัวอย่างดีกว่าว่าเคสที่เห็นภาพชัดที่สุดที่เคยทำแล้วลูกค้าประทับใจของเราเป็นยังไงครับ
ผมจะได้รับความไว้วางใจจากสภ.ภูพิงค์ให้ไปดูแลอุบัติเหตุกรณีถ้าลูกค้ารถชนกันแล้วไม่มีประกันไม่มีคนดูแลเนี่ยเขาจะโทรบอกผมแล้วให้เขาไปดูแล
ครับ อืม
เพื่อให้คำปรึกษาแทนเจ้าหน้าที่ประกัน
ครับ
แล้วก็ไปช่วยเคลียร์เจรจาให้จบง่ายขึ้นในการจบปัญหาของพวกเขาทั้งทั้งสองฝ่าย
ครับ ครับในส่วนของงานบริการเนี่ยเราเห็นภาพแล้วแล้วในส่วนของการจัดการที่อู่ล่ะครับเราแตกต่างจากอู่อื่นยังไงครับ
อย่างแรกเลยคือเราไม่ดองงานนะ
อ่าไม่มีมาจอดรถข้ามปีแน่นอน
ครับแล้วเราก็ตรงไปตรงมากับลูกค้าด้วย
ตรงไปตรงมาคือเราอธิบายให้เขาชัดเจนว่าเขาต้องเจออะไรทำอะไรเป็นยังไงจ่ายยังไงไหวไม่ไหวจบตั้งแต่พูดคุยแนะนำให้เสร็จก่อน
ถูกต้องครับ
อืมโอ้ยนี่สำคัญครับทุกคนและเรื่องสุดท้ายสำคัญที่สุดนั่นก็คือ
เรารับประกันสีด้วยครับถ้าเกิดซ่อมกับเราเนี่ยเรารับประกันสีหนึ่งปี
ครับ
ถ้าลูกค้านำรถออกไปใช้แล้วเกิดเห็นว่ามีความผิดพลาดจากการทำสีของอู่เนี่ย
ครับ
ภายในหนึ่งปีนี้เรายินดีแก้ไขให้ใหม่ทั้งหมดจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ลูกค้าชอบปรึกษาผม
ครับ
ก็คือการเรียกร้องค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ
อ่าเหมือนกับว่า
ในกรณีที่เป็นฝ่ายถูก
เราโดนกระทำแล้วเรามีปัญหาเรื่องรถต้องเอาไปเข้าอู่แล้วเราเสียประโยชน์ตรงนั้น
ใช่ฮะมันเสียเวลาในการจอดซ่อมเนี่ยอู่อื่นเขาจะบอกว่าให้ไปเรียกร้องเอง
ครับ
แต่ของผมเนี่ยคือเราจะเตรียมเอกสารให้แล้วก็ให้คำปรึกษาจนจบเคสเลยฮะ
อ่า เพราะว่าคุณบอลนะเคยอยู่ใน section นั้นมาก่อนในการเรื่องของเคลมฉะนั้นก็จะมีความเข้าใจแล้วก็สามารถจะดูแลลูกค้าที่ถ้าเป็นฝ่ายถูกนะต้องบอกว่าถ้าเป็นฝ่ายถูกนะก็จะเคลมตรงนี้ให้ได้ด้วย
ถูกต้องครับ ถูกต้องฮะ ครับผม
เยี่ยมเลยครับผมจริงๆก็แทบจะครบทุกอย่างสำหรับคนที่มีปัญหาหรือว่าคนที่ต้องการการจัดการเรื่องสีแล้วก็ตัวถังรถเนาะอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เรารู้จักกับ
ครับผม
DD Auto Care กันแล้วนะครับวันนี้เป็นวันพิเศษครับทุกคนวันนี้เป็นวันเกิดของคุณบอลด้วยแน่เดี๋ยวเราจะตัดเข้าไปรับสู่ภาพบรรยากาศวันเกิดดีกว่าเราจะปิดตรงนี้ด้วยสโลแกนที่เราคุ้นเคยกับคุณบอลแล้วกันเนาะเรื่องผมไว้ใจหวี
เรื่องสีไว้ใจผมครับ
ไปดูภาพบรรยากาศกันครับ
ครับผมวันนี้เป็นวันเสร็จงานของอู่ดีๆโอเคครับสวัสดีทุกคนครับ
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย